หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมออนไลน์มากมาย เราขอแนะนำ OverTopup นะครับผมสำหรับสาวก FC 24 นะผมบอกได้เลยว่าเติมเกมกับที่นี่นั้นปลอดภัยรวดเร็วและแอดมินบริการดีนะครับนอกจากนี้นั้นเขายังมีทางด้านของแคมเปญพิเศษนะผมฟาดแข่งในทุกรูปแบบนะผมมีส่วนลดต่างๆ มากมายครับผม หากสนใจลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปเลยครับผม โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ G four U นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม อี เอ Sport FC 24 Player Career Mode กับทางด้านของเรนจังกันใน part ที่ สิบ นะครับผม ยังไม่ค่อยชินปากเท่าไหร่นะครับผมเรียกว่า อี เอ Sport FC เนี่ย บ้าบอเอ้ย สำหรับเกมในวันนี้นะครับ เกมแรกเนี่ยจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ liverpool จะเจอกับของใหญ่อีกแล้วครับ วันนี้ต้องเปิดรังแอนฟิลด์เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผม ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วรีบกลับไปย้อนดูเลยนะฮะนิวคาสเซิลนี่แหละคือทีมแรกที่โอ้โหเล่นซะเราเกือบแย่เหมือนกันนะฮะในศึกคาราบาวครับ ต้องดวลกันยันตัดสินฎีกาด้วยลูกจุดโทษนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าตอนนี้พวกเขาต้องแค้นมากๆแน่นอนที่แพ้ลูกจุดโทษใส่เรากับเรามาในคาราบาวครับนะ ต้องมาใส่คืนเราในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องลองไว้ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการต่อสัญญาของเรนจังนะครับผม ตอนนี้คือเราเหลือภารกิจแค่การหม่งเข้าอีกแค่รอบเดียวเนี่ย มูลค่าเงินที่เรนจังจะได้นี่เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูก่อนนะ นี่มูลค่าเงินที่เรนจังจะได้เนี่ยเยอะจะกลายเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในทีมเลยคือ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ยูโรใน liverpool เลยนะครับผมเหลือแค่หม่งอีกลูกเดียวเนี่ยบ้าเอ้ยยากเหลือเกินลูกโหม่งเนี่ยเอาละครับเรามาดูเสร็จแล้วชื่อผู้เล่นตัวจริงของ liverpool ในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับโอ้ยวันนี้ไรอันกราเวนแบกลงมาเล่นคู่กับทางด้านของยูดิวะเรนด้วยนะ คือเขาเริ่มพักนักเตะแล้วอย่างเช่นโจมาติสก็ลงมาแทนโคนาเต้แต่เรนจังยังไม่ได้พักเลยรวมไปถึงกักโปแล้วก็โจต้าด้วยนะฮะต้องมาดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับผมไปลุย เอาละครับผม ผู้ชมวันนี้เรา
One man the focus of attention.
มาดูกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับ
After four goals in his last match, what next?
ผมเกมระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมจะบุกมาเยือนทางด้านของหงแดง liverpool กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วไปดูเกมกันเลย
Any football fan, should the chance come his or her way.
ทางด้านของ liverpool เขียนเล่นเกมก่อน นะวันนี้ทางด้านของเรนจังได้เล่นกับไรอันกราเวนแบกด้วยนะ
Anfield is the venue. I'm Derek Ray,
นี่โอ้ โห
here at the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis,
หล่อโคตรสวยครับผม หัวทิม หัวทิมบ่ออุ้ย แม่งเอ้ยส่งไม่ดีครับซาร่า
Stuart Robson. And look, so the starting lineup for Liverpool.
มา วัตรุเอนโด ให้มาเรนจังสวยมากครับผม
Alisson gets the nod in goal.
อย่าลืมนะว่านิวคาสเซิลเนี่ย
Joel Matip plays alongside Virgil van Dijk in central defence.
เขาแค้นทาง ด้านของ liverpool จัดอยู่นะผม
And leading the line today is Diogo Jota.
ตกรอบคาราบาวโอ้โห จังหวะนี้โคตรสวยมาอีกแล้วครับผมดึงจังหวะรอโอ้ โห
Might jump in front.
เดิน จังเรียบร้อยครับผมโอ้โห
The goal in the early stages, precisely what they had been planning.
ลูกนี้ เหมือนลูกที่เราเคยยิงนิวคาสเซิลได้ก่อนในคาราบาวคัพเลยนะฮะโอ้โหดูครับใช้หมองใช้หมองโอ้โหสงสัยเล่นอันนี้ จบน่าจะต้อง
Well, here it is.
พาเรนจังเนี่ย
Head down,
ไปเรียนพี
through the ball and get it on target.
เอช ดี แล้วนะครับผม โอ้โหจังหวะ
That's a top-class finish.
ดึงบอลนี่อย่างสวยเลยฮะก่อนจะตะบันลูกนี้
There was no stopping that.
ผ่านมือนิกโป๊ปเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมที่แอนฟิลด์ liverpool ขึ้นนำไปแล้วครับผมโอ้โหโหจัดนะดู ครอปตบมือเลย
Well, it's a big moment. Good tackle.
ทางด้านของสเวนบอตแมน ทางด้านมานชินี่โดนปั๊มโดยดิโกโจต้าและหลุดมาอีกแล้วครับผมอยู่ดีวะเลนปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์นาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเจ้าหงแดง liverpool เจ้าบ้านนะฮะได้ประตูนำห่างไปแล้วเป็นสองประตูศูนย์จากคนเดิมเลยครับผมเรนจังฮะแต่ว่าลูกนี้ต้องชมเดียโกโจต้านะฮะเขาเป็นคนวิ่งเข้าไปปั๊มบอลกับทางด้านของมันชินี่นะฮะแล้วก็ทำให้เรนจังได้สวนมายิงใส่นิกโป๊แบบเต็มๆเลยฮะ โอเคแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกที่แอนฟิลด์ไปก่อนเลยนะฮะ liverpool นำอยู่สองประตูศูนย์จากนาทีที่เก้าและนาทียี่สิบสองครับผมโดยได้ทั้งสองลูกมาจากคนเดิมเลยนั่นคือทางด้านของยูดิวะเรนนะฮะมีโอกาสทำแฮตทริกแล้วในวันนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังว่าเกมจะเป็นยังไง เชื่อว่าในห้องแต่งตัวนะบอกเอ็ดดี้ฮาวต้องกระตุ้นลูกทีมมาแบบว่าหนักๆแน่นอนนะโอ้โหลูกนี้อเล็กซานเดอร์อิซักเสร็จทางด้านของฟันไดครับผมอลิสันเบเกอร์หยอดมาอุ๊ยชิบหายแล้วแต่ว่าหยอดมาลูกนี้เลนจังทางตันครับผมสวยและโดนเปิดบอลกลับมาโดยโจลิงตันและเมอร์ฟี่ยิงหูลูกนี้หักข้อเยอะเกินไปแต่ถือว่าได้ลุ้นแล้วนะครับผม เรนจัง ถือว่าเรนว้าวเสียบอลอีกแล้วครับผมโดยโจลิงตันคนเดิมเลยอะให้มาฮาวิบานส์ฮาวิบานมีความไวกระชากไว้ให้มาอเล็กซานเดอร์อิซักอิซักคืนกลับมาบานส์ ทางด้านของฮาวิบานคืนมาอเล็กซานเดอร์อิซักยิงก็ติดเซอลิสันเบเกอร์ครับผมโอ้ยเกือบตายอยู่เหมือนกันนะมีการเปลี่ยนตัวครับผมเชคอบเมอร์ฟี่จะโดนปลอดออกนะครับผมส่งเป็น คาลัมวิลสันในตัวนี้ตัวตัวอันตรายฮะลงมาแล้ว corner kick เล่นสั้นนะตัวนาลี่ให้มาฮาวิบานเปิดสายก้อยโดนโขกทิ้งไว้โดยโคดี้กักโป บอลกลับมาบรูโน่กิมาไรสสเวนบอตแมนบอตแมนให้บอลติดอยู่ครับผมและเอาเลนจันโดนปั๊มชิบหายโดนเลยครับผมโอ้ไอตัวเดิมเลย ไอตัวเดิมเลยครับผมคาลัมวิลสันนะ ยิงให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมไล่มาแล้วเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะ ถ้าใครดู part ที่แล้วจำได้ไหมครับผมในคาราบาวครับก็คาลัมวิลสันเนี่ยแหละครับผมตัวทีเด็ดที่ขาดเลยที่ยิง เรนจัง ถือว่าเรนโอเคใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยงกินตัวหนีไปก่อนครับผมสวยมากซาร่าให้มาทางด้านของโนนี่มูเกียเล่มูเกียเล่เปิดลูกนี้โอ้โหเข้ามือนิกโปครับผมเกือบได้ฮะทางด้านของโคดี้กักโปนะ ฮาวิบานเอ้ยทาร์เก็ตดิโจลิงตันคืนกลับมาซานโดรโตนาลี โตนาลีฝากบอลไว้ก่อนครับผม บอตแมน บอตแมนให้มาถึงแมทธิวทาร์เก็ต ออกมาที่ฮาวิบานส์บานเปิดมาลูกนี้ได้โขดโดยคอลลาวิลสันแต่ว่าก็เบาไปเข้ามือทางด้านของอลิสันเบเกอร์นะฮะไม่ได้ลุ้นอะไรครับผม มาทริปเปีย คีรานทริปเปียเปิดมาติดทางด้านเวอร์จิลฟันได เรนจังออกขวาทางซ้ายที่โคดิกักโป กักโปไปถึงโรเบสันได้ด้วยครับผมฝากมาเรนจังบอลโรลูกนี้เอาหลุดอย่างนี้ไปแล้วนะครับผมความไวของเรนจังแรงหมดแล้วไม่เป็นไรไปก่อนซัดขวา ติดทางด้านนิกโป๊ปแรงหมดแล้วครับผมเมื่อกี้ แรงเฮือกข้าวต้มสุดท้ายใส่ไปหมดแล้วครับผม มีการเปลี่ยนตัวนะเจมาติปออกเอาโคนาเต้ลงมาส่วนทางด้านเอ่อนิคเซิลส่งเป็นแมตต์ทาเกตออกนะฮะ ดักไว้สวยฮะอิบราฮิมโคนาเต้ กักโปต่อส้นสุดยอดมาเรยันดราเวนแบ็กคืนอยู่ดีวะเรนโอ้โหยิงไม่ได้ครับผมและผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยไปเลยครับผมเกมสุดมันที่แอนฟิลด์นะครับผมวันนี้ จากบ้าน liverpool นะครับผมสามารถเปิดรังหงแดงนะครับผมเอาชนะทางด้านของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับผมโดยได้สองประตูจากยูเดวาเลนนะครับผมนาทีที่เก้าและนาทีที่ยี่สิบสองนะครับผมแต่ว่าคาร์ลวิลสันนะครับผมมายิงตีไข่แตกให้กับนิวคาสเซิลในช่วงครึ่งเวลาหลังแต่สุดท้ายแล้วยิงเพิ่มกันไม่ได้นะครับผม liverpool ก็เก็บสามแต้มที่ล้ำค่าออกมาจากบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมครับผมก็เป็นเกมที่เหมือนจะง่ายนะแต่ว่าเจอนิวคาสเซิลทีไรแม่งไม่เคยง่ายทุกทีเลยโอ้โหแต่จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันใกล้ปีใหม่แล้วใช่ไหมผมหวังว่าคล็อปจะปล่อยให้เรนจังเนี่ยได้ไปพักผ่อนบ้างแล้วนะครับผมคือมึงใช้กูจนกรอบแล้วจริงๆอ่ะ กรอบจนแบบท้ายเกมนี่คือจริงๆเรามีโอกาสแฮตทริกนะแต่แบบแรงแบบเรนจังมันไม่เหลือแล้วจริงๆครับผม <laughs> กูขอพักเลยเถอะครอบเอาคนอื่นลงเล่นบ้างกูขอร้องว้าวมีการประกาศผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำปีออกมาแล้วครับผมและกลายเป็นลุยส์เอริเก้เอ่อหน้าแบบนี้เหรอวะเนี่ยลุยส์เอริเก้ของปารีสแซงต์แชร์แมงได้รางวัลนี้ไปครองเฉยเลยครับผมแปลว่าปารีสในจักรวาลนี้น่าจะผลงานดีนะถ้าแบบนี้เนี่ยโอ้โห แล้วศึกคาราบาวคัพนะครับผม liverpool กำลังจะต้องเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราผ่านรอบก่อนรองชนะเลิศมาเนี่ยเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาได้จากการดวลจุดโทษรอบนี้มาเจอกับซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลา oh my god ตระกูลยูดิวะกับเป๊ปนี่มันตัดกันไม่ขาดจริงๆนะเนี่ยบ้าจริง สี่ทีมสุดท้ายที่หลุดเข้ามานะครับผมก็จะมีเอเวอร์ตันกับอาร์เซนอลซึ่งนัดแรกพวกเขาเสมอกันไปแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ liverpool กับแมนซิตี้นะอืมแต่ละทีมนี่แข็งๆเป๊ะๆทั้งนั้น <laughs> โอ้แล้วเดี๋ยวนี้เรนจังเริ่มเป็นจุดสนใจของแฟนๆแล้วนะครับผมได้รับการนี่ฮะสปอนเซอร์ photoshoot ถ่ายรูปโอ้โหมีสปอนเซอร์ส่วนตัวแล้วนั่นคือไนกี้สินะโอเคไปเลยครับผมได้เพิ่มมาวริกมาอีกสามสิบพร้อมได้เงินมาอีก ห้าหมื่น ด้วยว้าวรวยรวยรวย รวยแบบนี้ก็ขอซื้อเป็นรางวัลให้กับทางด้านของเรนจังนิดหน่อยดีกว่าผมนะการว่ายน้ำเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนได้ดีที่สุดนะผมสร้างสระน้ำส่วนตัวที่บ้านแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ท้ายนะครับผมก่อนจะไปเจอกับซิตี้นัดแรกนะ เห็นน้องมีคนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าอยากพี่ยูเปลี่ยนรองเท้าเป็น Nike Vapor Elite อันนี้ใช่ไหมซึ่งพอพี่มายูมาดูแล้วเออมันสวยกว่าคู่ที่ใช้อยู่ปัจจุบันซะอีกนะ เพราะฉะนั้นได้เลยน้องพี่จัดให้นะครับผมเอาละหวังว่าจะชอบชอบไงอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะเว้ย เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเดี๋ยวเรามาดูเสร็จและชื่อเพื่อนตัวจริงของ liverpool ในวันนี้ที่จะเจอกับซิตี้เลยนะ ดูจากไวๆแล้วครอปเอาเสกขุนพลตัวจริงลงมาทั้งหมดเลยครับผมไปเพราะฉะนั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า let's go เอาละครับผมวันนี้เรามากันที่แอนฟิลด์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใกล้แล้วนะฮะกับการที่เราจะเข้าใกล้สู่รอบชิงชนะเลิศของหนึ่งถ้วยนะฮะตอนนี้อยู่ในรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับผม liverpool วันนี้จะเจอกับแมนซิตี้ครับผม เขียนเริ่มเกมก่อนนะทางด้านของเจ้าบ้าน liverpool ฟันไดเรนจังขึ้นกลับมาโคนาเต้ให้กลับมายูดิวาเลนโอ้โหดูฮะจังหวะดึงคลึงบอลไว้ให้มาที่มูเกียเล่ ฟันไดเอนโด ยูดิวาเรนอเล็กซิสแอคอลิสเตอร์ครับผมไปกับโอ้โห เดี๋ยวเต็มเต็มเลยครับผมจังหวะนี้เถนกวาดลานอู้แม็กอลิสเตอร์บอกไปไกลๆติงเลยไปไกลๆติงเลยอู้ใบแดงยึดแค่ โอ้ต้นเกมเควินเดอบรอยครับผมโดนใบแดงไปตั้งแต่นาทีที่สี่ฮะโอ้โหบอกเลยว่า มีผลกับเกมแน่ๆครับเพราะว่าแกเป็นตัวคอหลักของตรงกลางแมนซิตี้ด้วยฮะดูฮะเป๊ปเซ็งเลยครับ ฮาแลนด์อ้าวแต่ว่าดิคาเซนเอ้ยไม่ใช่แมนซิตี้ที่เหลือสิบคนมาก่อนนะแบร์นาโดให้ติดทางด้านโรเบร์ตสันแล้วนะครับผม โคดี้กักโปกักโปแทงทะลุเข้าช่องให้ยูดิวะเรนโอ้โหกระชากลูกนี้สวยมากเรนจังยิงและหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมโอ้โหนั่นแหละ ส่งผลทันทีครับผม แกนกลางตัวหลักตัวสำคัญที่เป็นเหมือนมันสมองของแมนซิตี้นะครับผมและเป็นกัปตันทีมด้วยนะโดนไล่ออกไปตั้งแต่นาทีที่สี่ฮะเลยทำให้ liverpool นะผู้เล่นเยอะกว่าและ เรนจังไม่ได้ผิดหวังครับผมคว้าความได้เปรียบเปลี่ยนแป๊บเดียว และซิตี้ก็เริ่มครองเกมไว้ได้อีกแล้วนะครับผม <laughs> ฮาคิมิ ฮาคิมิคืนกลับมาโรดรี โรดรีโดนจิ้มไว้โดยเอนโดแต่บอลยังอยู่ที่ซิตี้อยู่ครับผมแจ็คกรีริชมาถึงฮาแลนด์แทงทะลุเข้าช่องอู้ไม่ได้ครับผม liverpool อ่านไม่ได้อยู่ฮะเรนจังฝากซ้ายก่อนนะอเล็กซิสแอคอลิสเตอร์โคดี้กักโป คือมาที่เรนจัง ฝากมาเดียโกโจตาโจตาโรโรดี้เตะไว้หนึ่งทีเสียบอลอีกแล้วครับผมบ้าจริง ฮาคิมิ อาคราฟฮาคิมิ ฮาคิมิลองที่จะตักลูกนี้โอ้ยได้ลุ้นโดนยิงโอ้โห ต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับผมเกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้เขาตั้งเกมนะสิบคนก็น่ากลัวนะครับผมซิตี้เนี่ย โรตรีออกซ้ายสุดมาที่แจ็คกริชต่อส้นกลับคืนมาที่เบลเด้เบลเด้อู้หลอกมาได้อีกครับผมเบลเด้แทงมาลูกนี้ได้ยิงไม่เข้ากรอบแต่ว่าผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนนะลูกนี้โอ้โหเบลเด้ พลิ้วจัดเลยครับผมให้มาลูกนี้ล้ำไปนิดเดียวครับผมโรดี้ เอนโดให้มาเรนจัง โมเมดซาร่า ซาร่าคือมาเรนจังม้วนไว้และฝากทางด้านของเอนโดอีกทีหนึ่งวาตารุเอนโด ยูดิวะเลนยูดิวะเลนให้ติดบล็อกนิดนึงแต่ยังได้อยู่ที่ทางด้านของ กักโปกักโปให้มาติดอีกทีครับผมโรเบร์ตสันเติมขึ้นมาสวยให้มาลูกนี้เข้าช่องสุดยอดปั่นเรียบร้อยครับผมโอ้โห นาทีสี่สิบสามก่อนจบครึ่งแรกครับผมนี่เรนจังครับผมยิงให้ liverpool ขยับห่างซิตี้เป็นสองประตูต่อศูนย์นะโอ้โห
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
ขา หนึ่งนี่เริ่ม สบายแล้ว นะในการจะเข้าไป
He looked so confident, didn't he?
สู่รอบชิงนะครับ ผม
That's a cool finish.
เหลืออีกหนึ่งนัดแต่ว่านัดนี้ถ้าในบ้านเราเก็บ สองศูนย์ ได้ก่อนเนี่ยสบายเลยนะฮะโอ้โหดูฮะลูกนี้แล้วเหลือผู้เล่นเยอะกว่าด้วยฮะ
Well, that goal is just what Jurgen...
โอเคแล้วผู้สิงก็เป่าจบการ
And there it is, the half-time whistle.
แข่งขันในครึ่งเวลาแรกที่แอนฟิลด์ไปก่อนเลยนะครับผมนัดชิงชนะเลิศเอ้ยรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนัดแรกนะครับผม liverpool นำทางด้านของซิตี้อยู่สองต่อศูนย์จากยูเดวาเรนทั้งสองลูกเลยเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังครับผมว่าเป๊ปจะแก้เกมมายังไง มันก็จะแก้เกมลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าผู้เล่นก็น้อยกว่าด้วย เอ้า
Having a real will to win the ball.
ครอบอล นานเจอ liverpool บีบครับผม ให้มาถึงเดโกโจต้าโจต้าออกมากักโปกักโปคืนมาเรนจังยกบอลมาลูกนี้ซาร่า
Jota. That's a lovely ball. Jota.
ให้มาถึงทางด้านโอ้โหอยู่ดีว่าเรนจะเอาแฮตทริก
Jota! And Ederson has somehow kept it out.
แล้วครับผม ยิงมายังติดแอลิ สันเอ่อแอ
A change in the offing for City.
เดสันอยู่ไม่ใช่อลิสันอลิสันเพื่อนกู <laughs> อุ้ยแกร็กเกริดโดนเปลี่ยนออกแล้วนะผมส่งลงมาเป็นทางด้านของเจ้าหนูฟิลโฟเดน
Well, transfer speculation is all part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front.
โรดรี ขวางสนามมาสวยที่โฟเดนนะ ฮาแลนด์
But the deal has now been confirmed, Stuart.
เออร์ลิงบราฮาแลนด์ออกมา ที่ทางด้านของ บาลเด้
Well, he's a great talent. Hopefully this move will see him playing his best week in, week out.
บาลเด้ลูก นี้เลี้ยงกินตัวเข้ามาด้านใน เจออยู่กับทางด้านของมูเกเล่เลี้ยงมาหักกลับมาฮาแลนด์ยิงมาติดตูดทางด้านของเรน
It's a really good move for everybody.
จังครับผมและจะเป็นโอ้โหสวนไม่ได้เอาได้แล้วสวนได้สวนได้
Terrific piece of anticipation. Well read to put an end to that attack.
มาครับผมอยู่ดีว่าเลนเลนจังให้มาโมเมดซาร่าซาร่าคืนกลับมาเลนจังเลนจังลองคืนกลับมาที่ซาร่าไม่ไหวแล้วครับผมสโตนดักไว้ได้ก่อนนะ แอเดสัน เปิดมาลูกนี้ liverpool หนุนกลับมาเอนโด ฟานได มูเกเล่ เรนจัง
Well, a decent position for Liverpool to be in.
เดโกโจต้า อยู่ดูว่าเรนนะเรนมองขวาให้มาที่โนนี่มูเกเล่
Mukiele.
มูกิอืมให้ติดครับผม ยังไปถือซาร่าได้ซาร่าให้กลับมาอยู่ดีว่าเรน
Now with Salah.
อยู่ดีว่าเลนฝากมาก่อนที่เดโกโจต้า
Robertson.
เปิดมาลูกนี้โดยโรเบร์ตสันไม่ถึงครับผมโจต้ายังไปเอาบอลกลับมายิงและลูกนี้ออกหลังไปเรียบร้อยแล้วครับ ผม
And Manchester City will go to their bench.
ไป corner kick ของ liverpool นะแต่มีการเปลี่ยนตัวก่อนครับผม มานูเอลอาคันจีนะครับผมจะลงมาแทนอเล็กซานเดอร์บาลเด้นะกลายเป็นเป๊ปเหมือนไม่อยากเสียประตูเพิ่มอะ อับโดนขวาง
The ball with Rodri.
ให้นำมาจอห์นสโตน
Hakimi.
อาคิมิเสียบอลแล้วครับผมเอาแต่ยังได้ อยู่จอห์นสโตน
And City have possession once more.
ส่งมาเอ้าให้กันไม่ดีครับผมอลิสเตอร์ให้มาถึงทางด้านยูดิวาเลนไปแล้วครับผมวิ่ง รันเวย์
And he's in.
หลุดมาเท้าขวาโอ
He was on his own.
้ย
He had the goalkeeper to beat,
โอกาส ดีสุดที่จะสามศูนย์และแฮตทริก
but failed. Two minutes of stoppage time coming up.
ต้องมาดูว่าจากลูกเมื่อกี้พลาดแล้วเราจะเสียอะไรหรือเปล่านะครับผมเอ้าได้แล้ว
Took a really smart piece of defending to stop them.
เอนโด เอนโดไอ้มาเอ้าโดนดักไว้ได้ฮาแลนด์ฮาแลนด์คืนมาโดนยิงโดยแบร์นาโดก็ติดบล็อกครับผมอลิสันเบเกอร์ และผู้ตัดสินกระเป๋า
And it is full time.
จบการแข่งขันไปที่เรียบร้อย ครับผมที่
Liverpool will be taking a lead with them into the return leg.
แอนฟิลด์นะครับผมนัดแรกของรอบรองชนะเลิศ
Yeah, they controlled so much of the game.
ศึกคาราบาว ครับนะผม liverpool เจ้าบ้าน
They got good service into the front players.
เก็บ ชัยชนะเหนือ ซิตี้ไปได้ก่อนนะ
They used the wide areas well, and their midfield players made some dynamic forward runs.
ผมเพราะว่าซิตี้ เหลือสิบคนด้วย นะผม เควินเดอบ รอยน์นะผมมันโดนใบแดง ไปตั้งแต่นาทีที่สี่
They've certainly given themselves a great chance of reaching the final now.
ครับผม และ liverpool ก็ได้สองประตูจากยูดิวะเรนนะครับผมตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครึ่งหลังซิตี้พยายามที่จะแก้เกมมาแล้วแต่สุดท้ายก็ยิงประตูใส่ liverpool เพิ่มไม่ได้นะครับผมแพ้ไปฮะก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้นะครับผมใบแดงของเควินเดอบรอยเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเลยฮะทำให้เกมตรงกลางของ liverpool เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมเลยส่งผลให้สามารถชนะซิตี้ไปได้แบบไม่ยากเย็นแต่จริงๆเราก็ถือว่าเล่นต่ำกว่ามาตรฐานบางอย่างนะทั้งทีมเพราะว่ามันจบสกอร์เพิ่มไม่ได้จริงๆอ่ะโอกาสยิงแฮตทริกมาด้วยครับผมลูกนั้นแต่ตีนเบี้ยวครับผมเรนจังนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมภารกิจก็ผ่านหมดเลยเนาะ เก้าจุดศูนย์ แล้วได้ สิบจุดศูนย์ วันนี้ต้องชนะนะครับผมก็ชนะนะส่งให้ได้เก้าครั้งเราก็ส่งไปยี่สิบสามครั้งเลยอ้าวแล้วเราก็มีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผมเข้ามาสู่ทีม liverpool เอาเบอร์ยี่สิบสองของเรนจังไปใส่ต่อด้วยนั่นคือฟิลิปคอสติชครับผมย้ายมาจากจูเวนตุสด้วยค่าตัวสามสิบห้าล้านเก้าแสนยูโรนะโอ้โหปีกแม่งล้นทีมชิบเป๋งเลยบ้าเอ้ยเอาละครับไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาตัดสินกับทางด้านของเป๊ปกวาร์ดิโอลาไปเลยดีกว่าหลังจากนัดแรกที่แอนฟิลด์เนี่ย liverpool ชนะไปได้ก่อน สองศูนย์ นะเดี๋ยวกลับมาที่เอติฮัดสเตเดียมมาดูซิว่าจะเป็นนรกของทีมเยือนหรือเป็นอเวจีของทีมเหย้ากันแน่นะครับอุ้ยแล้วกูกลับมาแล้วแบบ <laughs> ร่างกายแข็งแรงนะครับผมได้เดี๋ยวได้เจอกันแน่ครับวันนี้จะมีแค่โจเอลมาติฟนี่แหละลงมาแทนโคนาเต้ยิงคู่กับเวอร์จิลฟานไดค์นอกนั้นก็ตัวจริงหมดเลยปะตัดสินกันเลยใครจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะ เอาละ ครับเราไม่ให้เป็นการ
All eyes on one man,
เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมากันที่ เอติฮัดสเตเดียมกันเลยครับผมมาดู
scoring freely in recent games.
ดีกว่าครับผมรอบรองชนะเลิศของคาราบาวครับนัดที่สองครับผมวันนี้ซิตี้เจ้าบ้านจะเปิดรังรับการมาเยือนของหงแดงฮะ
Can anyone slow him down?
Yes, Liverpool dominated the first game, but if they concede early today, we could be in for a great tie here.
จากนัด แรกนะครับผมซิตี้แพ้ไปก่อน เนี่ยวันนี้ต้อง เร่งเครื่อง เลยนะครับผม เบรนาโดซิวา ให้คืนกลับมาที่รูเบน
Introducing the starting players for Manchester City.
ดิอาสจอห์นส โตน
Ederson between the posts.
โรดรี โรดรีแทงเข้าช่อง
Kevin De Bruyne plays with Rodri in central midfield.
สวยมาที่บาลเด้ฮะบาล เด้แทงต่อมาฮาแลนด์ยิงโอ้โห
Well, what a stop it was!
ติด อลิสันเบเกอร์อยู่ ครับผม super save สวยมากเลยฮะจังหวะนี้
Well, I have to say, that's amazing.
corner kick เล่นสั้นมาฮูเล่นอาวเรส
Now, how about the short corner? Bernardo Silva.
เบรนาโดซิวาเบรนาโดโดนจิ้มไว้แล้วโดนมู
And defensive play to be applauded.
เกเล่ครับผม เรนจังสับขาหลอกคือกลับมาที่ซาร่า มูกิเอเล่
Nordi Mukiele.
ให้มาที่เรนจังครับผม หรือว่าเรน เอาหลอกมาหลุดอีกแล้วครับผมจังหวะหลอกอันนี้เก่งมากและซัดซ้ายโอ้โห
Need to get tighter.
น่าจะกดเต็มแรงว่ะพอไปปั่นแล้วเข้ามือเขาแบบง่ายเลยฮะ อ้าวแย่งไว้ได้สวยครับ ให้มาเอ้ยอือติดแจ็คกรีลิชอยู่นิดนึงและเอ้าเควินเดอบรอยไม่ได้โดนใบแดงเหรอเดี๋ยวไม่โดนโทษแบนเหรอวะเนี่ยอุทธรณ์ผ่านแล้วเนี่ยบ้าจริงอู้แย่งบอลไม่ได้อย่าพึ่งฮะแบร์นาโดคืนกลับมาเดอบรอยเควินเดอบรอยคืนกลับมาอีกทีนึงคูเลียนเอาวาเรสส่งยังติดโรเบอร์สันอยู่ครับผม เกือบไปเกือบไป มูเกเล่ ให้มาโมเมดซาร่าครับผม ซาร่าม้วนคืนกลับมามูเกเล่ ฟันไดซาร่า อยู่ดีวะเลนอือส่งไม่ดีฮูเลียนอาวาเรสแย่งกลับมาได้ฮะอาวาเรสแทงไม่ทะลุเข้าช่องติดโรเบอร์สันอยู่โรเบอร์สันอ่านเกมดีมากจังหวะนี้สุดยอดโอ้โดนเถกวาดลานไอ้เชี่ย <laughs> ล้มทั้งยืนเลยครับเมื่อกี้ ไล่เดี๋ยวเพิ่งเออแม็กอลิสเตอร์แก้วมาสวยครับเดโกโจต้าโจต้าแทงทะลุเข้าช่องไปแล้วครับผมอยู่ดีว่าเลนหลุดมาลูกนี้จิ้มเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมนาทีที่ยี่สิบเก้านะ liverpool ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับผมและทำให้ตอนนี้สองนัดนะผมเรานำห่างมาแล้วเป็นสามประตูต่อศูนย์นะฮะโอ้ จังหวะนี้จริงๆอ่ะเหมือนจะเสียแล้วด้วยนะฮะ liverpool แต่ว่าเราแก้บอลกันออกมาดีครับผมและดูเรนจังฮะจิ้มเกือกลูกนี้ผ่านตัวทางด้านของแอเดอร์สันเข้าไปสวยงามมากครับผมโอกาสจะเข้าสู่รอบชิงมาแบบสูงลิ่วแล้วครับผมแบบนี้ เดบรอยให้มาโรดี้โรดี้โดนใบเหลืองไปแล้วด้วยนะครับผมเสียบอลให้ยูดิวาเรนนะ โจต้าเรนจังเรนจังออกขวามาที่โมเมดซาร่าซาร่ามองด้านในเปิดมาโคดี้กักโปวอลเล่ไม่จับสุดยอดครับผม ห้านาทีหลังจากที่เราได้ประตูแรกครับผมประตูที่สองก็มาครับผมและรอบนี้มาจากโคดี้กักโปนะ นี่น่าจะเป็นคนแรกนะผมใน part นี้ที่ยิงประตูเลยนะเพราะว่าวันนี้เรนจังยิงอยู่คนเดียวเลยฮะ อู้ลูกนี้เปิดสวยครับซาร่าจริงเราจะขอบอลแล้วด้วยแหละแต่ว่าบอลมันเลยทางด้านของเรนจังไปครับแต่ว่าไปถึงทางด้านของกักโปลูกนี้ วอลเล่ไม่จับเลยครับผมหมดสิทธิ์รับนะสำหรับทางด้านของแอเดอร์สันนะบอลมันเร็วมาก สองศูนย์ เป๊ปเริ่มรู้สภาวะตัวเองแล้วครับแบบนี้ เควินเดอบรอยนั่นแหละยกบอลมาสวยมากครับผมถึงก่อนด้วยฮะแบร์นาโดแบบโอ้โหเฉียดมาติฟกระเด็นเลยแต่เสร็จทางด้านของฟันไดครับผมน้อยๆหน่อยน้องเออ ยกบอลมาที่เรนจังฝากบอลไขว้มาที่โรเบอร์สันโคดี้กักโปกักโปตอกส้นมายูดวาเรนเรนให้ออกมาที่แอนดรูโรเบอร์สัน โรเบอร์สันคืนกลับมาเรนจังทะลุเข้าช่องมาสวย power shot โอ้โหเชี่ยแม่งยิงโคตรเบี้ยวซ้ำโดยโจต้าก็ติดเซฟแอเดอร์สันนะอันนี้ถือว่าเราพลาดครับผมจริงน่าจะยิงธรรมดาไป power shot เบี้ยวมาก แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับผมที่เอติฮัดสเตเดียมนะฮะ liverpool ครับผมนำทางด้านของซิตี้อยู่สองต่อศูนย์ครับผมโอ้โหตอนนี้นำห่างแล้ว สี่ศูนย์ นะฮะ
On to Haaland.
ฮาแลนด์ แต่ทำอะไรต้องรีบทำนะผมซิตี้เพราะว่า
Highly significant transfer news. I'm sure you want to hear all about it.
ประตูมัน
Jose Maria Gimenez has completed his move to Arsenal.
มันสี่ลูกเข้าไปแล้วครับผมอาวา เรส ฮูเดนอา วาเรส อาวาเรส ไถเข้ามาด้านข้างเนี่
Well, the figure that's been quoted is around the thirty-five
ยจังหวะเก่ง เอไอ ปั้งยิงโอ้โหติดเซฟอลิสันเบ
Goalkeeping of the highest order.
เกอร์อยู่ฮะ
Well, he's got to be pleased with that save.
คือเวลามันไถแล้ว ตัวมันบังอ่ะแล้วเลนจังไม่มีค่าความแข็งแกร่งเท่าไหร่นะแย่งแทบไม่ได้ครับผม
It's absolutely magnificent.
เหมือนเป็น
Time for a change then.
แมลงวันคอยดมพวกมันไปเรื่อยๆอ่ะไอ้เปลี่ยนได้เปลี่ยนตัวแล้วนะฮะ
And a short corner, let's see.
โฟเดนจะลงมาเล่นแทนนะอาวาเรสนะแบร์นาโดแบร์นาโดเนี่ยเหมือนเดิมเลยกูเบียดสู้ไม่ได้ให้กลับมาโฟเดนไม่ได้ยิงครับผมติดทางด้านของเรนจัง และลูกนี้บอลทะลักมาถึงมาติปนะครับผม เปลี่ยนตัวอีกทีหนึ่งนะครับผมจอส โกกวาดิโอจะ
And with play stopped, they will make the change now.
ลงมาแทนอเล็กซานอเลฮันโดรบาลเด้นะแล้วอิบราฮิมโคนาเต้ก็จะลงมาแทนทางด้านของเจมาติปแล้วครับผม liverpool โรดี้โอ้ติดเอนโดครับผมเอนโดนี่แม่งสุดยอดมิดฟิลด์ ตัวรับเลยอะเอาจริงๆนะ
On to Haaland.
แกเล่นโคตรสมเป็นคนญี่ปุ่น เลยอะ
Looked as though they had attacking momentum, but not so.
ทุ่มเทสุด ชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชเลยครับผม เอาละให้มาโจต้า โจต้าคืนมายูดิวาเลน
Just fifteen minutes remaining.
เรนจังคืนอีกทีโอ้โหไม่น่าคืน น่าจะน่าจะดึงไว้เองก่อน และแรงเราเริ่มหมดอีกแล้วครับผม
Gvardiol.
stamina ก็แปดสิบห้าแล้วนะทำไมหมดแรงเร็วจังวะ
And Grealish.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปล่อยครับผมจอสโกกวาดิโอเ หมือนจะลงมาเป็นแบ็กซ้ายด้วยนะไม่ได้ลงเป็นเซนเตอร์กวาดิโอโอ้โหเชี่ย
What can he do with it now? Quick thinking defensively.
มุกิเล่แม่งผลักกระเด็นเลยอะครับเมื่อกี้ ซาร่าโมเมซาร่ายังไงพี่ล่า พี่ล่าครับให้มาก่อนที่ยูดิวะเลนยูดิวะเลนจิ้มลูกนี้เอ้าไม่เข้าใจกับโจต้าครับผมเสียบอลไปเลย และเดียโก โจต้าโดนเปลี่ยนออกแล้วส่งเป็นดาวินนู
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
เยสครับ ผมลงมาเล่นแทนนะ corner kick แบร์นาโดซิวาเปิดมาโดนหม่งทิ้งออกไปได้บอลยังอยู่ที่ฟิลโฟเดน
Well, it still could be dangerous.
โฟเดนโดนปั๊ม ไว้ยังยังไม่ได้ครับผมและยิง
Oh, managing to beat him.
ไกลลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นเลยครับ
Well, that's how to hit them.
ผม
Not quite accurate enough, though.
สำหรับเจ้าหนูฟิลโฟเดนนะฮะ คือจริงๆจังหวะแรกเนี่ยเรนจังชนไปก่อนแล้วหนึ่งทีนะผมแต่ว่ากระดูกแกแข็งกว่าซัดด้วยขวาได้ลุ้นเลยนะครับผมลูกนี้ถึงแม้จะเป็นข้างไม่ถนัดนะฮะอลิสันให้มาเรนจังขอ rainbow flick สักหนึ่งทีและเรียบร้อยครับผมผู้ตัดสินเป่าจบการ
There's the referee's whistle, and it is official now.
แข่งขันไม่ได้เรียบร้อย
The visitors are on their way to the final.
<laughs> ก่อน จากขอ ขอโชว์ฮาแลนด์สักหนึ่งทีนะ
Well, those celebrations will be going on for a long time now because they know just how good they've been over the two legs.
โอเคครับผม liverpool ก็ทำตาม เป้าหมายได้สำเร็จ จริงๆครับผม พวก เขาเข้าไป สู่ รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลคาราบาว
They'll certainly fancy their chances in the final if they play like that.
คัพได้สำเร็จนะผมวันนี้เอาชนะซิตี้คาบ้านได้เลยนะผมสองประตูต่อศูนย์จากยูดิวาเลนและโคดี้กักโปนะผมสองนัดนะผมสกอร์รวมกันอยู่ที่สี่ประตูต่อศูนย์เข้าสู่รอบชิงได้อย่างสำเร็จนะ โอเคครับผมในวันนี้เรนจังและพลพรรคหงแดงก็ทำได้สำเร็จแล้วนะครับผมเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลคาราบาวคัพได้เป็นที่สำเร็จนะครับผมวันนี้เราก็เอาชนะซิตี้ได้ทั้งไปและกลับสองประตูต่อศูนย์ทั้งคู่นะฮะคือต้องบอกว่าเกมของเป๊ปเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจาะง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะโอ้โหแบบว่านักเตะมันไวๆไม่ว่าจะเป็นจอสโก้กวาดิโอหรือรูเบนดิอาร์สามารถลงมาปิดพื้นที่ที่แบ็กก็ทำเสียไว้ได้ตลอดนะแต่ยังดีที่เราก็ชิงความได้เปรียบแล้วก็ยิงได้ตั้งแต่ครึ่งแรกนะผมเอาชนะไปได้ครับวันนี้ก็ยูจะขอพักไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมผู้ชมหากชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปของเรนจังกันนะผมแล้วพบกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม